พี่ปุ้ยจะหักครับจะเตะลงหน้าขวาลูกนี้ผิดเหลี่ยมไปนิดครับ ไม่ทัดบล็อกด้วย เขาแข่งยังไงครับตอนเช้าเจอมาเลเซีย ไม่แน่ใจครับเขาน่าจะเก็บคะแนนนะครับ seven ten สิบต่อเอ้ยเจ็ดต่อสิบครับ ลูกนี้ยกหัวเสาแล้วก็เตะติดบล็อกออกไปครับเป็นแต้มของไทยครับ หนีห่างไปที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
Service over. Eleven, seven.
Eleven seven เสิร์ฟเข้า back ครับ ลูกนี้เตะสวนตัวบล็อกของพรชัยเขาแก้วลงไปครับ
Anh số bảy đầu sòng. Cao nhỉ?
Eleven, eight.
Eleven eight สิบเอ็ดต่อแปดครับศิลวัฒน์สาขาเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายยังได้อยู่ชงด้วยซ้ายไหลเข้ามา ลูกนี้เตะโดนบล็อกที่ปุ้ยออกไปครับโอ้โห ตอนนี้แต้มขยับมาอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับเวียดนามเก้าต่อสิบเอ็ดครับ
Việt Nam vô địch.
โอเค ศิวัฒน์สาขาเสิร์ฟหาจุดโอ้โห ทัดเน็ตออกไปครับ
Việt Nam vô địch. Việt Nam vô địch. Việt Nam vô địch, vô địch, vô địch.
บูริก
Vô địch.
เวียดนามบูริก
Vô địch, vô địch.
เขามาชวนผมคุยครับแล้วก็ให้ เชียร์เขาฮะได้ครับผม ลูกนี้เสิร์ฟมาหน้าขวา นะครับแต้มสิบเอ็ดต่อสิบใส่สกอร์ยังไงโห ของเวียดนามครับตามมาที่สิบเอ็ดเท่าครับ ตามมาที่สิบเอ็ดเท่าครับตอนนี้ เวียดนามโบเลยเวียดนามโบ โคตรมันครับบรรยากาศในสนามตอนนี้
Sarawika.
มีถ่ายทางโทรทัศน์ไหมครับไม่ทราบครับ รู้แต่ว่าตอนนี้ ช่องของเรากำลังถ่ายอยู่ครับตะกร้อ is my life ครับรับชมไปพร้อมๆกันครับ สืบศักดิ์ไม่ไปหรือครับตอนนี้น่าจะทำงานอยู่นะฮะแกน่าจะพักอยู่ฮะ
Kia.
ตาลายหมดแล้วครับตอนนี้ อันนี้ คือไม่ไม่ใช่ว่าไม่หิวไม่อะไรนะครับที่ไม่ไปกินข้าว คือถ่ายตะกร้อทุกคู่เลยครับ มันจริงครับ เมื่อกี้เขาบอกเขาสอนให้แอดมินเชียร์ครับ ก็พูดตามเขาครับ ไม่รู้พูดเพียดพูดถูก ก็พูดกันไปครับ ความ
Hai hai ông nói hôm qua đi rồi bọn tao về đánh.
นี่แหละครับกีฬาทำให้เกิดสีสันทำให้เกิดมิตรภาพนะครับ ทำให้เกิดความมันความเร้าใจแบบนี้แหละครับ สวัสดีครูบอลนะครับผมรอการมาของแอดมินนะครับกลับแน่นอนครับเงินหมดผมก็กลับแล้วครับ กลับมาดูกันต่อในเซตที่สองกลางเซตแต้มสิบเอ็ดเท่ากัน ลูกนี้เวียดนามเสิร์ฟมาที่ช่องโอ้โหมีปัญหาแล้วก็เป็นพี่ปุ้ยพรใจครับจัดการปัญหาตรงนี้โอ้โหช่องขวานะครับขาไม่ถนัดของพี่ดิวนะครับ มีหลุดให้เห็นนิดนึงครับพี่ปุ้ยยกเองแล้วก็ใส่สกอร์ให้กับทีมชาติไทยของเรา ใครสำรองครับแอดมี กาฟิลครับธีรศักดิ์ผักบัวเงินแล้วก็ จ็อกเก็ตครับสิทธิพงษ์คำจันทร์ เสิร์ฟหยอดลูกนี้ตักหลังเท้าเพี้ยนๆหน่อยแต่ว่ายังได้อยู่โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ แอดใช่โค้ชอวยไหมครับโค้ชอวยตัวจริงเสียงจริงครับ นะครับนี่คือโค้ชอวยตัวจริงเสียงจริงครับ เดินทางมาถึงเวียดนามแล้วครับแต่ยังไม่ถึงเวียดนามดีนะฮะ สิบสองเท่าครับท่านผู้ชม ตามไปพฤหัสครับจัดไปครับพี่โบ๊ทครับ สิบสองเท่ากัน ลูกนี้สุรสาขาเสิร์ฟมาโอ้โห ยอดเยี่ยมครับ แอดคือบลงเตะครับ ตอนนี้แรงจะพูดเนี่ย เหลือน้อยเต็มทีเลยครับแรงจะพูดเนี่ย ลงเตะคงไม่ไหวครับสิบสามต่อสิบสองครับวิดีโอเสิร์ฟเข้าช่องยังได้อยู่ยกขึ้นมาแล้วก็เป็น โอ้โหเวียดนามทำแต้ม ขึ้นมาทาบทีมชาติไทยครับสิบสามต่อสิบสามครับเท่ากันแล้วครับ เซตแรกทีมชาติไทยเก็บชัยไปนะครับตอนนี้แต้มสิบสามเท่ากันในเซตที่สอง สวัสดีคุณโจ๊กจาก หาดใหญ่นะครับ ลูกนี้ตัดไปแล้วก็ขึ้นทำยอดโอ้โห สวยงามครับ
Fourteen, thirteen.
สิบสี่สิบสามครับ เสิร์ฟเข้าช่องขวายกมาลูกนี้ผ่อนชัยเขาแก้วใส่สกอร์ครับโอ้โห
Event of the thirty-first Southeast Asian Games twenty twenty-one.
สวัสดีแปดพันคนครับ
Playing court two, main review event between Vietnam and Malaysia. Let us please welcome the players and officials into the court.
ก็มันๆแบบนี้อยากเก็บไว้ดูคนเดียวครับกดไลค์กดแชร์ออกไป นะฮะให้ทุกคนได้รับชมโดยทั่วกันเสิร์ฟมาด้านขวาลูกนี้พลิกตะข่ายแต่ยังได้อยู่ยกขึ้นมาพรชัยเตะติดบอลออกไปครับ โอ้โหอยากจะเปิดดูหลังเสื้อของผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเวียดนามเหลือเกินครับ อยากจะเดินไปถามเหลือเกินครับว่า หลังของท่านทำด้วยอะไร อีกสนามครับเป็นคู่เอกคู่เดือดของตะกร้อหญิงเลยก็ว่าได้ครับเวียดนามมาเลเซียเจอกันครับ สิบสี่สิบห้าครับเสิร์ฟมาลูกนี้เข้าช่องโอ้โหต้องเล่นเองยังไงไม่ได้แล้วครับ สิบห้าเท่ากันแล้วครับ จังหวะนี้
In court two, representing Vietnam,
อ่านข้อความไหนตกหล่นไปไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะฮะ
as captain in jersey number thirteen, Trần Thị Thu Hoài.
นี่แหละครับเจ้าภาพลงสนามมันก็จะมันอย่างนี้แหละครับ
Number eight, Nguyễn Thị Thu Trang.
สิบห้าเท่าเสิร์ฟไปที่หน้าขวายังได้อยู่
Number eleven, Nguyễn Thị Hiền.
โยกเข้ามาหน้าตาข่ายเตะเพื่อนบล็อกนะครับโอ้โห
As reserve, number three, Trần Thị Hồng Nhung. Number ten, Nguyễn Thị Phương Trinh.
สูงเล็ก
Team Manager Lê Thành Sơn, Head Coach Trần Thị Vui, Assistant Coach Hoàng Thị Thái Xuân.
สิบห้าต่อสิบหกครับตามอยู่หนึ่งคะแนนแล้วก็เสิร์ฟ
Representing Malaysia, as captain in jersey number eight,
รับด้วยหน้า ซ้ายเออรับด้วยขาซ้ายยังได้อยู่ไหมไม่ได้แล้วครับโอ้โห เสียงเชียร์ดังจริงๆครับพี่น้องครับ ท่ามกลางเสียงเชียร์นับร้อยนับพันครับตอนนี้
Binti Che Anwar.
ไทยตามหลังอยู่สองคะแนน
Number two, Kamisa Binti Kamis.
สิบเจ็ดต่อสิบห้าครับ
As reserve, number fifteen, Siti Noor Suhaida binti Yafri. Number seven, Nur Asmida binti Ramli.
Fifteen, seventeen.
Team Manager, Mo Mustafa bin Hamdan.
สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับสิบห้าสิบเจ็ดเสิร์ฟไปที่หน้าซ้ายลูกนี้
Coach,
ออกครับจะมีการ challenge เกิดขึ้นหรือไม่ Challenge ครับ challenge จากฝั่งไทยครับลูกนี้ พี่ดิวส่งสัญญาณว่าผมเสิร์ฟลงครับจานช่วย challenge ให้ผมที มาลุ้นกันครับ
Official officiating in court two.
challenge จะเป็นผลหรือไม่ครับ
As official referee, Mister Samsung Kala from Singapore.
ถ้าไม่ได้แต้มนี้
As court referee, Mister Ngo Phương Linh from Vietnam.
ไทยแลนด์ผีไทยแลนด์
As referee, Mister Sawat Sampani from Thailand.
ไทยแลนด์
Ao là mình ăn, in là in ở.
As assistant referee, Mister Wu Kato from Myanmar.
กี่เซตแล้วครับเซตเซตแรกไทยชนะไปแล้วครับนี่เซตสองครับ
As line referee, Miss Nguyễn Đỗ Thị Thu Hiền.
การอ่านคอมเมนต์สาวๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ
Miss Nguyễn Bạch Vân from Vietnam. Players,
เป็นผลหรือไม่ครับต้องรอลุ้นครับรอลุ้นครับ
please shake hands.
Mình ăn rồi, mình ăn rồi, mình ăn rồi.
นะครับ ต้องเข้าใจครับว่าเตะกับ ต้องเข้าใจครับว่าเตะกับเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ขอเวลานอกครับแต้มไทยได้ครับ challenge ลงครับสิบหกต่อสิบเจ็ดแล้วครับสิบหกต่อสิบเจ็ดนะครับแต้มตอนนี้
Hôm qua có ở sân
แต้มเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดต่อสิบหกครับเวียดนามนำอยู่ สิบเจ็ดต่อสิบหกนะครับเวียดนามนำอยู่
Vòng một, vòng hai, vòng ba nói chung là căng đét.
กลับมาดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับใจเย็นๆครับ แอดเลวัตผาดชมพูเตะคู่ไหนนะครับสุดยอดตำนานนะครับตัวเตะของไทยของเรานะครับ รายการนี้ไม่ได้มาครับ <laughs> มาดูกันต่อครับสิบเจ็ดต่อสิบหกเสิร์ฟเข้าตรงกลางโยกขึ้นมาลูกนี้พี่ปุ้ยวิ่งเตะโอ้โห สวยงามครับ
Lại bị là gương này rồi.
สิบเจ็ดเท่ากันครับสิบเจ็ดเท่ากันลูกนี้เสิร์ฟมาหน้าขวาโน้ตยกเนียนๆแล้วก็นี่แหละครับหยอดใส่บล็อกเลยนี่ไงเป็นยังไง บล็อกดีนักต้องเจอลูกหยอดนะครับ แอดคงหล่อหน้าดูนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ แอดไม่หล่อครับ ลูกนี้สิบเจ็ดต่อสิบแปดเสิร์ฟมารับด้วยขวาโยกสูงๆลูกนี้ โอ้โห เป็นแต้มของไทยครับหนีห่างไปที่สิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับ ใกล้ที่จะคว้าชัยในแมตช์นี้ นะฮะ
Nineteen, seventeen.
สิบเก้าสิบเจ็ดครับเสิร์ฟทัดเน็ตไปยังได้อยู่ไหม โอ้โหโดนบล็อกออกไปครับ ตัวเตะเขาถือว่าใช้ได้เลยครับทั้งบล็อกทั้งเกมเตะ ที่หลากหลายครับแก้ปัญหาได้ดีสู้กับไทยได้อย่างสนุกสูสีเลย โอ้โหยังได้ไหมได้อยู่ครับลูกนี้เขาได้ขึ้นทำแล้วก็โอ้มาหลุดในช่วงท้ายครับตัวเตะของเวียดนามหมายเลขสิบเอ็ด สงสัยจะนะครับ ผิดจังหวะไปหน่อยครับ ส่งให้ทีมไทยขึ้นแท่นแล้วครับแมตช์พอยต์ครับยี่สิบต่อสิบแปดครับ
Match point, twenty eight.
สุวัฒน์สาขาไม่ โอ้โห คิดเล่นๆนะครับถ้าลูกเมื่อกี้เขาเตะลงตอนนี้ เขาจะนำเรายี่สิบสิบเก้าครับ แต่ตอนนี้โชคดีที่เรายังนำอยู่ยี่สิบต่อสิบเก้าครับ
Nineteen, twenty.
สิบเก้ายี่สิบครับ เสิร์ฟมาตรงกลางลูกนี้ ยกพี่ปุ้ยพรชัยปิดแมตช์นี้ครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับ โอ้โห เป็นทีมชาติไทยครับที่เอาชนะเวียดนามไปอย่างสูสูสีฮะสนุกจริงๆครับแมตช์นี้ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับ วันนี้เราก็เต็มอิ่มกับตะกร้อโอ้โหต้องบอกว่าดูกันหลายคู่เลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับใครเข้ามาแล้วก็กดติดตามเพจเราไว้ด้วยนะครับกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับ ท่านจะได้รับชมตะกร้อมันๆแบบนี้ครับ
Quả vụ
We have the second set, Thailand
quả vụ nó ăn điểm hai mươi tiếp quả
score twenty-one nineteen.
mấy vụ
We have the match
มาตอนนี้จังหวะฟรีสไตล์แล้วครับ